พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวย ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้นะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก หกเก้าห้าห้าศูนย์ หกเก้าห้าห้าศูนย์ เลขสี่ตัวที่ออก เก้าห้าห้าศูนย์ เก้าห้าห้าศูนย์ เลขสามตัวที่ออก ห้าห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ เลขสองตัวบนที่ออก ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ เลขสองตัวล่างที่ออก สามเจ็ด สามเจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยเวียดนามประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก สามหนึ่งสี่สี่เก้า สามหนึ่งสี่สี่เก้า เลขสี่ตัวที่ออก หนึ่งสี่สี่เก้า หนึ่งสี่สี่เก้า เลขสามตัวที่ออก สี่สี่เก้า สี่สี่เก้า เลขสองตัวบนที่ออก สี่เก้า สี่เก้า เลขสองตัวล่างที่ออก เก้าแปด เก้าแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก แปดหนึ่งเจ็ดหกหก แปดหนึ่งเจ็ดหกหก เลขสี่ตัวที่ออก หนึ่งเจ็ดหกหก หนึ่งเจ็ดหกหก เลขสามตัวที่ออก เจ็ดหกหก เจ็ดหกหก เลขสองตัวบนที่ออก หกหก หกหก เลขสองตัวล่างที่ออก สองแปด สองแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวที่ออก สามศูนย์เจ็ดสี่ เลขสามตัวที่ออก ศูนย์เจ็ดสี่ เลขสองตัวบนที่ออก เจ็ดสี่ เลขสองตัวล่างที่ออก หนึ่งสาม วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวที่ออก ศูนย์สองสามเก้า เลขสามตัวที่ออก สองสามเก้า เลขสองตัวบนที่ออก สามเก้า เลขสองตัวล่างที่ออก หกเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวที่ออก หนึ่งเก้าหกศูนย์ เลขสามตัวที่ออก เก้าหกศูนย์ เลขสองตัวบนที่ออก หกศูนย์ เลขสองตัวล่างที่ออก สี่สอง ครับ